เฮาซอยจุ๊มื้อนี้พี่น้อง เอาเด้ เนื้อเฮา 50 กีบเฮา เอาพริกหน่วยใส่พร้อมพี่น้อง จ้ำแจ่วขมเฮา โอ้ย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผม โอ้ย น้ำลายไหลพี่น้อง มื้อนี้เฮาได้ซอยจุ๊พี่น้อง โอ้ย มีทั้ง <laughs> 30 กีบ ตับ อันนี้ตับเฮาไปลวกมาแล้วพี่น้อง แล้วก็เนื้อสดๆ พี่น้อง โอ้ย ซอยจุ๊พี่น้อง มาแซ่บๆ นำบ่าวแม็กเด้อพี่น้อง หั่นแบบเรียบร้อยแล้วพี่น้อง สดๆ จากเขียงเลย โอ้ยพี่น้อง เขียงเกาหลี <laughs> แดงจึ่งขึ่งพี่น้อง โอ้ เป็นตาแซ่บขนาด เนื้อใหม่ๆ มา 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 แซ่บๆ นำบ่าวแม็กพี่น้อง ทางใกล้ทางไกล เอา ฝากอย่างน้อยพี่น้อง ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ่าวแม็กนะเด้อครับผม แจ่วเฮา คำแรกแหกหมานพี่น้อง เด็ดพี่น้อง <laughs> โอ้ แจ่วขมอำลำพี่น้องเอ้ย อันนี้พวกนี้เฮาลวกมาแล้วพี่น้อง อยากกินแบบนี้นะพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งติล่ะ แซ่บ โอ้ คักแล้วมื้อนี้ <coughs> มาทางใกล้ทางไกลพี่น้อง เอ้า ซอยจุ๊เฮา ซอยจุ๊มื้อนี้พี่น้อง เอาเด้ เนื้อเฮา 50 กีบเฮา เอาพริกหน่วยใส่พร้อมพี่น้อง จ้ำแจ่วขมเฮา โอ้ย โอ้ สุดยอด อื้อหือ หอมแดงขึ้นขนาดพี่น้อง <coughs> ตับพี่น้อง ลวกมาแบบฉ่ำๆ โอ้ แซ่บ อื้อหือ อื้อหือ แซ่บ สุดยอดเลย ซอยจุ๊เฮามื้อนี้ โอ้ย ได้การอีหลีเด้อพี่น้อง บ่แม่นเล่นๆ เด้อ บ่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง เมนูนี้ อาหารสิงโต โอ้ อื้อหือ พู้นน่ะ เนื้อพี่น้อง เนื้องามเลยครับ เนื้องัวเลยพี่น้อง คักๆ เลย คำเข้าตุ้ยใส่นี่ โอ้ย มันคักปานหยังละ แจ่วดีขมเฮา แซ่บ บักแตงก็กรอบกรอบ บักแตงเกาหลี สามหน่วย 150 บาท บักแตงแพงกว่าซี้นอีกพี่น้อง โอ้ แซ่บพี่น้อง บ่ได้กินโดนแล้ว เอาจุให้พี่น้องเบิ่งกันนะ จุเนื้อสดๆ ให้พี่น้องเบิ่ง เอา จุครับผม จุ จุ โอ้โห เบิ่งติล่ะพี่น้อง อื้อหือ ครับ ได้เรื่องพี่น้องเลย กินแบบแซ่บๆ โลดพี่น้องมัน ตึกน้อยเขา ครับผม ก็แบบลวกครับ ลวกคักกัน หวานแท้ หวานของแท้เลย แจ่วเขาสุดยอดเลย ขมอำลำเพิ่นว่า อำลำอีหลี เนื้อก็งามๆ พี่น้อง จุตับ ดีเฮาที่ว่าบ่ขม ขมคัก ไผเคยกินบอระเพ็ดหรือว่าอิหยังก่อพี่น้อง เครือแอลกอฮอล์ สุดยอดจั่งซั่นล่ะ ต้นหอมก็งามๆ เลยพี่น้อง โอ้ สอน ทั้งกินทั้งแซ่บ หวานจ้วยๆ เนี่ย บักแตงเนี่ย กรอบหวานพี่น้อง เด็ดมาจากต้นใหม่ๆ เลย สะออนเนื้อไหม เบิ่งนะ เนื้องามๆ เลย แดงหุ้ยๆ พี่น้อง นี่เป็นงัวเกาหลีพี่น้อง <coughs> งัวตัวใหญ่ๆ สีแดงๆ นะพี่น้อง ฮันอูเพิ่นว่า เนื้อฮันอู บ้านเฮาก็มีคือกัน น่าจะเป็นงัวซาโลเล่พี่น้อง คล้ายๆ งัวซาโลเล่ แซ่บบักคักเลย โอ้ ได้เรื่องพี่น้อง เสียดายต้นหอม จั่งซี้แหละแม่ว่าซอยจุ๊พี่น้อง เอา ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชม แล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้บ่าวแม็กครับผม โอ้ย เป็นเกียรติอย่างหลายพี่น้อง มื้อหน้ามื้อใหม่พ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง นอนหลับให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นให้ได้เงินแสนครับผม สวัสดีครับ